สวัสดีครับ AS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขัน ฟุตบอลไทยลีก BYD Silphi ลีก 2 นะครับ วันนี้เป็นนัดเปิดฤดูกาลครับ เราพาคุณผู้ชมไปที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมครับ มาติดตามเกมระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นเจอกับแพร่ยูไนเต็ดครับ วันนี้มีคุณรัชนิพงศ์วรสลินและผมอัครเทพรุ่งเจริญวัฒนกิจทำหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับนครปฐมยูไนเต็ดในฐานะเจ้าถิ่นนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา บอลทุ่มของแพร่นิวสันมงเช็ดมา พลิกไปครับไคออนโอ้โหบอลยังขลุกคลิกอยู่แล้ว จังหวะสกัดก็กลับไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เควียงออกมา เร็วเลยครับ พิมพ์ภพ จังหวะขึ้นหน้าก็ยังต่อกันไม่ติดครับ แล้วลูกนี้ได้ฟาวล์นะครับแพร่
เดี๋ยวดู VR จะมีการแจ้งมาหรือเปล่าครับเนี่ยจังหวะพลิกไปของไคออนโดนดึงร่วมไปก่อนหนึ่งทีแล้ว พยายามจะลุกขึ้นมาเล่นอีกทีแล้วนี่ครับมีการปะทะกับทางบรรจงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์แต่ว่าเนี่ย ครับจังหวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับ นี่ครับนี่ครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสจะได้ครับ ทางแพร่โอ้โห
โอ้ยมุมนี้นี่ข้อเท้าของไคออนครับ
ใช่ครับ
ให้เป็นจุดโทษครับโอ้โหแพร่ยูไนเต็ดครับแฮร์ริสันไคออน วิ่งเข้ามาหยุดนิดนึงแล้วแปะด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับเข้าทางซ้ายมือตัวเองครับแพร่ยูไนเต็ดครับบุกนำนครปฐมยูไนเต็ดนาทีที่8 1-0 ครับ
ขยับหลอกแล้วแต่ไม่หลงนะครับกิติศักดิ์แต่ พุ่งมาเนี่ยมัน ไม่ทันครับบอลมันแรงครับแล้วก็เสียบเสาเข้าไป
มีประตูเร็วแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมครับรูปเกมหลังจากนี้ก็น่าจะสนุกครับโดยเฉพาะเจ้าถิ่นนครปฐมนี่ ต้องหาประตูทวงคืนกลับมาครับ มองหาเพื่อนต้องออกมาด้านกว้างก่อนครับขวางมาบรรจง จับห่างตัวโดนอีโตะตัดได้เอาแล้วครับแล้วส่งต่อมาลุยขึ้นมาผ่านไป1ผ่านไป2เอาแล้วครับแฮร์ริสันไคออนมีพื้นที่ครับด้านซ้ายไคออนลุยขึ้นมา แพร่ยังไม่มีใครเติมมาครับไคออนลุยไปถึงเส้นหลังเปิดย้อนกลับมาแล้วแป ไม่เข้าครับโอ้โหโชเซ่ดิลสันครับบอลถากเสาสองไม่นิดเดียวครับโอ้โห
โอ้โหลากมาเกินครึ่งสนามครับไคออนครับดูครับแตะ1แตะ2โอ้ผ่านมาครับแล้วรอเพื่อนเติมครับ ตรงกลางเนี่ยนิวสันมาแล้วครับแล้ว ด่านที่3นี่ก็ยังพลิ้วดีไม่ได้ครับเที่ยครับโอ้โหแล้วดีดมาให้นิวสันจับแล้วก็ยิงโอ้โหพยายามจะยกให้หนีตัวผู้รักษาประตูครับกิติศักดิ์ชาวดอนแต่ว่า บอลมันไม่ตรงกรอบครับออกหลังไปเฉยเลยครับ
แทบทั้งสนามแทบหยุดหายใจครับบอลตรงกรอบหรือเปล่าสุดท้ายถากออกไปนิดเดียวครับลุยต่อนะครับนครปฐมไม่เสียประตูครับลุยมาเอาเลยครับสปีดมาเก็บบอลได้ครับณัฐพงษ์โยกหลอกแล้วลุยผ่านไปหนึ่งเปิดย้อนกลับมายิงติดเซฟอีกครับโอ้โหวูกินยองครับ
ดูครับบอลทางด้านขวาครับ เปิดเข้ามาแล้ววูกยองครับได้ยิงจังหวะเดียวโอ้โหนี่รับยากนะครับ
ทุ่มโด่งเข้าไปครับแพร่ เดชามูฮัมหมัด จะผ่านจะลุยไปแต่ว่าบอลยังกระดอนกลับมาครับ เข้าทางพวกเดียวกันเองเดชา โอ้โห ลูกนี้นี่เออร์เนสโต ร่วงไปเลยครับ
เดชากลางสองโอ้โห หนึ่งทีแล้วเนี่ยมีเฉือนอีกทีหนึ่งครับโอ้ย ดูครับ เนี่ยครับโอ้ยอันนี้เอาไม่แน่เลยครับแบบนี้
วิ่งไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปหาเดชามูฮัมหมัดนะครับแล้วก็ตัดสินออกมาเป็นใบแดงนะครับธิติพัฒน์ให้ธนาธรเท้าซ้าย ตรงกลางอย่างแน่นอยู่ลองเปิดหยอดกลับไปทีนึงแล้วพักอกยิงจ่อๆข้ามคานนะวูกึนยอง เจนรงค์ เนมาตินี่ขึ้นมาเล่นตัวบนแล้วอ้าวแล้วลุยไปโอ้โหแล้วโดนดักตรงนี้โอ้เป็นลูกฟาวนอกเขตโทษครับโอ้โหจังหวะลุยเข้าไปของธนาธร
โอ้โห เหลืองแน่นอนครับแบบนี้
อ๋อจังหวะอาจจะเป็นใบแดงครับของนะครับแพร่นะครับจังหวะที่ธนาธรโดนทำฟาวล์เมื่อกี้นี้
ยกเลิกใบเหลืองครับกลายเป็นใบแดงครับแล้วพลวิทย์ครับมองว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่สกัดเพื่อไม่ให้ทางธนาธรเนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะครับ
จากปากประตูครับเกียรติพล แล้วก็นกหวีดยาวดังขึ้นมาแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับโอ้โหวันนี้105 นาทีครับจบเกมที่นครปฐมยูไนเต็ดแพ้แพร่ยูไนเต็ดไป0-1ครับ